เมื่อไม่กี่วันที่แล้วคุณอาทิตย์พ่อค้าขายผักสดที่จังหวัดระยองเนี่ยนะเป็นคนธรรมดาฮะแต่ปรากฏว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมารวยถึงห้าสิบสองล้านบาท
ระยองฮะท่านผู้ชมฮะ คือ
น่า
นะครับ
กลายเป็นคน
อิจฉา
โอ้โห
ที่ถูกพูดถึงเยอะมากสองสามีสองผัวเมียนี่แหละที่ดังที่สุด
จริงๆ
เออ
ค่ะ
ในตอนนี้เพราะเมื่อวานนี้มีสองผัวเมียเนี่ยอาชีพอะไรคุณรู้ไหมฮะขายผักสด
ขายผัก
อืม
นะฮะที่ระยองนำสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือหวยเนี่ย งวดที่หนึ่งพฤศจิกายน
ค่ะ
ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ครับ
จำนวนห้าคู่
เป็น
รางวัลละสองล้านบาทเอาห้าคู่นี่ก็ยี่สิบล้านละ
อ่ะยี่สิบล้าน
อืม
ไม่พอคนมันจะดวงดีอ่ะ
อ่ะ
ไปถูกสลากการกุศลงวดพิเศษอีกสองใบรางวัลละสามล้านบาท
เป็น
สิบสองล้าน
เป็นสามสิบสองแล้วอ่ะ
โอ้โห
ยังไม่พอ
อ่ะ
เฉพาะชุดที่หกสิบห้าเป็นรางวัลพิเศษกลุ่มที่สองถูกแจ็คพอตอีกหนึ่งรางวัล
เท่าไหร่
อีกยี่สิบล้าน
โอ้
เป็นห้าสิบสองล้าน
ท่านผู้ชมฮะห้าสิบสองล้านภายในหนึ่งวันแต่ ห้าสิบสองล้านภายในหนึ่งวัน เมื่อวานนี้เข้าแจ้งความหลายๆคนบอกไอ้เข้าแจ้งความทำไมเป็นหวยปลอมหรือเปล่าหรืออะไรไม่ใช่ครับเข้าแจ้งความกับตำรวจเพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานตอนเวลาสิบโมงว่าเขาเนี่ยถูกหวย
เพราะว่า
ก็คือกลัวคนจะมา
อ๋อ
ถูก
ขโมยมาอะไรอย่างเงี้ยเหรอแต่ต้องบอกว่านะคะคุณอาทิตย์เนี่ยได้ซื้อทั้งหมดแปดใบแล้วอีกใบหนึ่งเนี่ยให้เพื่อนไป
ว้าย
อ่า
แล้วเพื่อนเป็นคนโทรมาบอกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะ
อ่า
ให้ไปเช็คดีๆสรุปอีกเจ็ดใบก็คือคุณอาทิตย์ก็คือได้ไปเลย
หมายถึงเพื่อนได้ไปหกล้านด้วย
ถูกและยังไม่หมดแค่นั้นเมื่อ
เออ
ห้าถึงหก ปีก่อนคุณอาทิตย์อ่ะเคยซื้อกี่ใบนะเดี๋ยวนะซื้อมาสี่ซื้อมาแปดใบแล้วถูกรางวัลที่สี่ได้สี่แสนบาท
อ๋อ อยากเป็นเพื่อนคุณอาทิตย์จุงอ่ะ
โชคดีอ่ะน่าอิจฉา
เรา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 โทรไปแนะนำตัวหน่อยไหม
ให้ไปทำไมวะ
คุณอาทิตย์ผมคือญาติของคุณที่หายไป ผมคือญาติของคุณที่หายไปจริงๆ
ให้ไปทำไมวะ
ติดต่อหาวู้ดดี้ด่วนเออ
เว้ย หกสิบกว่าเลยนะน่ะ
ต่อมอิจฉาทำงานกันสุดฤทธิ์
โอ้ยแต่ทำบุญเยอะๆนะฮะคุณอาทิตย์นะฮะ
อย่า อ่า อ่าสุดท้ายฝากไว้นิดนึงนะว่าเงินจะทำได้คุณจะมีเงินคุณจะรวยได้ก็คือต้องตั้งใจทำงานนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ
ถ้าคุณตื่นมาดูตื่นมาคุยไม่ทันเหรอแค่กดปุ่ม subscribe ตรงนี้คุณก็จะไม่พลาดทุกเรื่องในตอนเช้าฮะ